สวัสดีค่ะ รถมือสองเชื่อแม่กลับมาบอกความคุ้มค่าคุ้มราคากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอาจจะเห็นแปลกตากันนิดนึงนะคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 95 ติดถนนใหญ่เลยสำหรับสาขานี้ รถจอดได้ประมาณสัก70 คันนะคะ รถที่จอดที่สาขานี้คุณแม่ย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นรถที่เราคัดแล้วคัดอีกคือเกรด 5 ดาวบวกบวกจริงๆสำหรับตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่เราเพราะว่าคือที่จอดรถมันค่อนข้างจำกัด เราก็เลยคัดเฉพาะรถที่เกรดดีจริงๆมาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสาขานี้นะคะ มีรถอะไรยังไงบ้างนะคะ หลักๆที่นี่ก็จะเป็นรถเก๋งนะคะ รถเก๋งขนาดเล็กเนี่ยเหมือนอาทิตย์ที่แล้วคุณแม่ก็รีวิวแบบมาสด้าอย่างเงี้ยค่ะมีมาสด้านะคะ ราคาก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7-8,000 บาทนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พาดูเรื่อยๆ แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ว่าตรงสาขาเสรีไทย 95 ซึ่งปกติเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้รับนานๆจะมารีวิวสักทีหนึ่งก็อยากจะมาให้ดูภาพรวมนะคะว่ามีสต็อกตรงไหนอะไรยังไงบ้างวันนี้นะคะมีมาสด้าทั้งหมดเนี่ย3คัน สีขาว สีแดง สีเทาดำนะคะ แล้วก็จะมีตระกูลพวกยาริส 5 ประตูนะคะแบบคันนี้สีดำหายากมากสภาพเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าถอยไม่ออกแน่ๆ ถ้ามาดูสาขานี้นะคะ คันนี้ปี 2022 มาอยู่ 48,000 กว่าโล เป็นตัว 1.2 สปอร์ต ราคาอยู่ที่ 439,000 อันนี้มีตัวที่เปลี่ยนโฉมมาละ ยาริส 5 ประตูนะคะ ตัวนี้โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ปี 1.2 สปอร์ตเหมือนกัน ปี 23 ไมล์อยู่ 19,000 กว่าโลนะคะ ราคาอยู่ 459,000 นะคะ ค่ะ ยาริสสีขาวเราก็มีนะคะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ่อนอยู่ประมาณสัก 7-8,000 9,000 อะไรประมาณนี้สำหรับพวกรถเก๋งนะคะ คันนี้ปี 2021 มาอยู่ 47,000 กว่าโล ราคา 49,000 เห็นไหมคะว่าที่คุณแม่พาดูมาเนี่ยเป็นสีค่อนข้างหายากแทบทั้งนั้นเลยนะคะ สีเทาดำ สีดำ สีขาวอะไรเงี้ยค่ะ คือร้านก็ที่บริษัทเพชรยนต์ก็พยายามเลือกรถที่เป็นที่นิยมจริงๆ เพราะว่าณปัจจุบันนะคะ สีขาว สีดำ สีเทาดำเนี่ยก็คือเป็นที่นิยมมากๆ เนี่ยถ้าจอดแถวหน้าเนี่ยค่ะก็จะมีแคมรี่นะคะ คือแคมรี่เนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ ก็ที่บริษัทเราก็มีมากกว่า 50 คันได้ ถ้าใครสนใจยังไงก็เข้ามายังไงต้องได้ถูกใจสักคันหนึ่ง โดยเฉพาะใครสะดวกมาที่สาขานี้นะคะ อยู่ตรงซอยเสรีไทย 95 ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ก็แวะเข้ามาได้นะคะ ดูแล้วก็ คือรถสวยทุกคันจริงๆนะคะ ค่ะ ค่อนข้างยาริสค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี เห็นไหมคะอัลติสเนี่ยก็มีทั้งตัว 1.6G นะคะ มีทั้งตัว ไฮบริดเดี๋ยวคุณแม่ขอดูคันนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าสะดุดตาเลยสำหรับสีนี้นะคะสีนี้สวยมากนะคะ ออกเป็นสีเทาๆราคาอยู่ที่ 519,000 บาทปี 2020 มาอยู่ 127,000 กว่าโลสภาพบอกได้เลยว่าเนียบจริงๆนะคะคือบางคนบอกคุณแม่คุณแม่มีสักคันหนึ่งไหมที่รถไม่สวยทำไมดูแล้วคุณแม่พูดสวยทุกคันมันสวยทุกคันจริงๆเห็นไหมคะเนี่ยเปิดมาเนี่ยหาที่ติไม่ได้เลยได้เบาะหนังใหม่ทั้งคันนะคะ จอเป็นจอ pop-up แบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้ไฮบริดเนี่ยในตระกูลรถของ Toyota Altis เนี่ย ประหยัดมากๆนะคะเพราะปกติแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีไฮบริดเฉพาะในตัว Camry นะคะพอมีรุ่นหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2021 ขึ้นมาก็จะมี Altis ที่เป็นตัวไฮบริดนะคะค่ะ คันนี้ติดฟิล์มติดอะไรมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงเห็นไหมคะมีตัว Yaris Ativ ใช่ไหมคะตัวนั้นเป็น Yaris Ativ ก็มีนะคะ เนี่ย Altis ตัว เนี่ย 1.6G ซึ่งรุ่นนี้บอกได้เลยว่าที่เพชรยนต์มีไม่ต่ำกว่า 70 คันสำหรับตัว Altis รุ่นนี้นะคะ 1.6G สีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ 489,000 ปี 2019 แล้วไมล์อยู่ประมาณ 160,000 กว่าโลบอกก่อนนะคะว่ายา Altis เนี่ย รถเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ 100% เป็นรถหมดสัญญาเช่าซึ่งรถหมดสัญญาเช่าดียังไงก็คือเขาเข้าสู่ทุกระยะนะคะแล้วเวลาเขาปลดระวางออกมาเนี่ยรถมันค่อนข้างเยอะสิ่งที่เราทำได้คือคัดเฉพาะหัวหัวมาเท่านั้นนะคะคัดเฉพาะเกรด A จริงๆเอามาให้ลูกค้าเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ว่าถ้าซื้อ Altis นะซึ่งเป็นรถเก๋งขนาดกลางที่ถ้าใครคิดไม่ออกว่าฉันจะซื้อรถอะไรดี Altis เนี่ยเป็นคำตอบแน่นอนค่า maintenance ก็ถูกดูแลรักษาง่ายนะคะถือว่าเป็นรถที่ คุ้มค่าคุ้มราคาอีกรุ่นหนึ่งซึ่งก็คุณแม่ก็บางทีบอกว่าคิดอะไรไม่ออกอยากได้รถเก๋งขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปขับดีขับ ค่าดูแลรักษาไม่แพงคุณแม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเป็นตัว Altis นะคะ แจ๊สเราก็มีนะคะแจ๊สก็เป็นเดี๋ยวนะเป็นแจ๊สหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวสักครู่ แจ๊สนะคะเป็นตัว 1.5S เป็นตัวเริ่มต้นนะคะราคาอยู่ที่ 409,000 ปี 2021 มาอยู่แสนต้นๆเหมือนกันซึ่งสีบรอนซ์เงินไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะแจ๊สส่วนใหญ่ก็เห็นขาวดำแต่สีบรอนซ์เงินมันมีจุดเด่นตรงนึงก็คือว่าดูแลรักษาง่ายไม่ต้องล้างบ่อยนะคะค่ะแล้วก็ใช้ไปนานๆก็ขายออกมาก็ไม่ราคาก็ไม่ตก Vios รุ่นนี้ก็เยอะมากๆค่ะที่บริษัทก็ 70-80 คันเหมือนกันทั้งสต็อกนะคะราคาก็ดีด้วยนะคะเนี้ย เป็นตัว 1.5 Entry ปี 2020 มาอยู่ 109,000 กว่าโลราคา 339,000 ถ้าใครถามคุณแม่นะคะว่าคุณแม่อยากผ่อนประมาณสัก 6,000 แนะนำหน่อยคุณแม่ก็มาเลย Vios อึดถึกทนเหมือนกันนะคะเป็นเครื่อง 1,500 ความแรงความอะไรก็ถือว่าโอเคใช้ในเมืองถือว่าดีมากๆคือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างมากๆเหมือนกันอ่ะมาคันนี้โคตรไฮไลท์เลย คันนี้ลูกค้าเอามา turn นิสสันซิลฟี่มีแค่คันเดียวในร้านแล้วบอกก่อนว่าราคาดีมากๆสำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 179,000 นะคะแสนกว่า 179,000 ปี 2014 นะคะ ไมล์อาจเยอะหน่อย 360,000 กว่าโล เพราะว่าจริงๆ คือบอกไว้ก่อนนะคะว่าที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีระบบกรอไมล์แน่นอนมายังไงเราก็ส่งต่อลูกค้าไปอย่างนั้นนะคะ แบบคันนี้ไมล์อยู่ 360,000 เดี๋ยวคุณแม่ขอลงรายละเอียดคันนี้นิดนึงเผื่อใครสนใจว่าอยากซื้อเงินสดราคาสักแสนกว่าๆก็คันนี้คุณแม่แนะนำมากๆก็คือ 179,000 แล้วก็ปีก็ไม่ได้ลึกเกินไปนะปี 2014 อ่ะ ได้เขาใส่ ล้อแม็กอะไรมาให้เรียบร้อยหมดแล้วเห็นไหมคะโอ้โหแบบ ดูดิเบาะยังดูใหม่เนี้ยบนี่ราคา 179,000 คือมันไม่น่าจะหลุดลอดสายตาคุณแม่ไปได้นะคะ คันนี้ก็คือลูกค้าเขามารถมา turn ที่ร้านเขาก็คือเป็นรถบ้านตามปกติ ซึ่งโอ้โหเบาะเนี่ยบอกได้เลยว่านั่งสบายมากๆนะคะ โดยนิสสันซิลฟี่ดูกันว่าเขาเป็นปีอะไร เป็นตัว V ด้วยนะ 1.6V นะคะ ปี 2014 ถือว่า คุ้มค่าจริงๆสำหรับคันนี้ คุณแม่ว่าอยู่ไม่นานอ่ะ น่าจะไปเร็วเพราะว่าเห็นไหมคะคอนโซลนะคะ ตรง headroom เนี่ยตรงศีรษะเนี่ยก็ดูสะอาดสะอ้านดีภายในคือทุกอย่างพร้อมใช้มากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปคันอื่นดูซิมีติดฟิล์มติดอะไรให้เรียบร้อยคันนี้ก็คือถ้ามาดูที่เราก็เดี๋ยวเราเซตระบบเรื่องของเหลวอะไรให้หมดทั้งคันเลยนะคะ ยางก็ได้ยางมิชลินด้วยนะคะถือว่า คุ้มจริงๆ 179,000 บาท ใครสนใจรีบทักมานะคะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่อะไรเอ่ยนี่ซิตี้ใช่ไหมคะ คือถ้ารถจอดที่นี่ค่อนข้างหลากหลายนิดนึงเนาะมีทุกอย่างเลยที่คุณแม่ไล่เรียงมาตั้งแต่ตัวมาสด้า2ก็คือไล่มาเลยมีซิตี้ก็มีสวยมากคันนี้นะคะซิตี้แล้วก็มีอะไรนะ
HRV
HRV ซึ่งรุ่นนี้ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าดีกว่าโอ้ HRV นี่ มีเท่าไหร่ก็หมดนะคะมีเท่าไหร่ก็ขายหมดสำหรับตัวนี้ซึ่งเป็นรถน้องๆ SUV เลยนะคะเป็นน้องๆ SUV ที่เป็นที่นิยมมากๆสำหรับผู้หญิงนะคือผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่มาถึงปุ๊บเนี่ย กำลังเลือกรถอยู่ก็จะมาสะดุดตาที่ HRV มันไม่เล็กมันไม่ใหญ่จนเกินไปอัตราเร่งดีมากๆขับดีมากเกาะถนนดีมากสำหรับตัวนี้ราคาดีด้วยราคาอยู่ 599,000 ปี 2021 นะคะเป็นตัว EL ด้วย 1.8 EL นะคันนี้มาอยู่ 103,000 กว่าโลเนี่ยเห็นไหมซิตี้ก็มีไม่เยอะนะที่บริษัทแต่ว่าสภาพดีจริงๆนะคะ อ่ะบอกราคาอีกคันหนึ่งแล้วกัน คันนี้ราคา 389,000 ปี 2020 ไมล์แค่หลักหมื่นเองนะ 8,000 กว่าโล ผ่อนอยู่ประมาณ 6-7,000 บาท ซิตี้นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆเช่นกันนะคะ มีไม่เยอะใครมาก่อนก็มีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน มีอะไรบ้าง เนี่ยเห็นไหมคะที่คุณแม่บอก Vios เยอะมากนะคะ Vios ก็มีหลายสีอยู่ ก็มีหลักๆ ส่วนใหญ่ 70-80% ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ก็เป็นรถหมดสัญญาเช่าเหมือนกันสำหรับตัว Vios ราคาเริ่มต้นตั้งแต่2 ปลายๆจนถึง 3 กลางๆนะคะ ก็คือราคาตอนนี้ถือว่า Vios เนี่ยคือน่าเล่นสุดๆนะคะ เนี่ยสีดำก็มีนะ เนี่ยนี่ก็เป็นสีดำอัลติสเนี่ยก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะเนี่ยคันนี้ก็เป็นสีขาวเฮ้ยคันนี้สวยมากเลยเดี๋ยวคุณแม่ขอให้ดูนิดนึงอัลติสคันนี้เป็นตัว 1.8 สปอร์ตโอ้โห 1.8 สปอร์ตบอกเลยว่าคุณแม่เนี่ยแทบพลิกแผ่นดินหาเลย ดูทั้งประเทศเลยนะคะว่ามีใครเอาออกมาขายหรือเปล่า เราก็ต้องเก็บมาให้ได้ เพราะว่าบางคนนะคะ1.6 อาจจะขับไม่สนุกเท่ากับ 1.8 1.8 เวลาอัตราเร่งอัตราขับอะไรยังไงมันแรงกว่าอยู่แล้ว ได้เป็น 1.8 สปอร์ตแล้วได้สีขาวด้วยถือว่าหายากจริงๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาท ปี 2021 ไมล์อยู่ประมาณ 130,000 กว่าโล เห็นไหมคะว่าตัวหายากอะไรก็แล้วแต่ที่เพชรยนต์มีหมด มีทั้งหนึ่งที่คุณแม่บอกถ้าเป็นอัลติสเนี่ยมีตั้งแต่ 1.6G เป็นมี 1.8 นะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นไฮบริดนะคะ ก็มีครบจริงๆ มีครบทุกแบบทุกรุ่นจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าใครเป็น FC ของเพชรยนต์จริงๆอ่ะจะรู้เลยว่าอัลติสเนี่ยเยอะมากๆนะคะ หลักๆที่เยอะๆของเราก็จะมีอัลติส แคมรี่ วีออสรถพวกรถครอบครัวพวกนี้ก็คือเยอะจริงๆเนี่ยเห็นไหมคะวีออสสีขาวเนี่ยมาดูกันสักก่อนว่าวีออสสีขาวเป็นยังไงบ้าง เป็นตัว 1.5 มิตร ราคา 369,000 นะคะ ไมล์อยู่ 170,000 กว่าโลปี 20 อย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,000 กว่า ก็สมเหตุสมผลเงินเดือนอยู่ประมาณสัก14,000 15,000ก็ออกได้แล้วนะคะ ที่คุณแม่บอกตลอดค่ะว่าเพชรยนต์เนี่ยเราเป็น top grade dealer ทุกธนาคารนะคะแล้วก็ได้รางวัลจากทุกธนาคารด้วยทุกสถาบันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพของสินค้านะคะเรื่องเงื่อนไขที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นยอดจัดยังไงเนี่ยเพชรยนต์เนี่ยได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดแน่นอนนะคะอ่ะคันนี้โอ้คันนี้ก็สวยจริงๆค่ะคันนี้คือความสวยเขาคือตรงไหนหรือเปล่าที่คุณแม่สะดุดตาคือเขามีสเกิร์ตให้รอบคันเลย แค่ค่าสเกิร์ตนี่ก็น่าจะเป็นหมื่นละนะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 นิสสันอเมร่าตัว 1.0V นะคะ ได้เป็นสีดำแบบนี้คือสวยจริงๆ ปี 2021 ไมล์โอ้โหคันนี้ไมล์ 16,000 คันนี้เด่นยังไง คันนี้เด่นตรงที่ว่าผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 พัน ในกรณีที่เราไม่ดาวเลยนะ ปกติเวลาคุณแม่พูดถึงเรื่อง เวลาอัตราการผ่อนคุณแม่จะพูดถึงกรณีที่ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เงินดาวน์เราก็ผ่อนถูกลงนะคะคันนี้เด่นมากๆตรงที่ว่า 1 มีสเกิร์ตรอบคันให้หมดแล้ว แล้วก็ 2 ก็คือไมล์อยู่แค่ 16,000 กว่าโล ปี 2021 น่าสนใจมากๆ สีดำนะคะ สีดำสภาพเนียบๆไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวสุดๆนะคะแต่สวยจริงๆค่ะโลโก้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะมีอะไรอีกบ้าง คือใครสนใจรถมือสองค่ะ คุณแม่บอกก่อนนะคะ ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่บริษัทเพชรยนต์มีทุกรุ่นทุกแบบจริงๆ คือบางทีพูดทั้งวันก็ไม่หมดนะคะว่ามียังไงบ้าง แต่หลักๆอ่ะที่คุณแม่บอก Camry Vios Altis มาเหอะยังไงต้องได้สักคันหนึ่งแล้วก็นี่ก็ Altis แล้วก็ไปโน่นก็ Yaris ซึ่งเป็นรุ่นก่อนที่จะเปลี่ยนโฉม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่โอ้โห ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมตัวนี้คือเป็นตัวที่ขายดีสุดๆสำหรับร้านเรา แล้วราคาดีด้วยนะ ตอนนี้อยู่ที่ 239,000 ปี 2014 ไมล์อยู่แค่ 108,000 กว่าโล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ เนี่ยได้เป็น Yaris Ativ ตัวนี้อีกอันนึง เนี่ย Yaris Ativ ตัวนี้เป็นตัวที่ตอนที่เปิดตัวมาเนี่ยยอดจองถล่มทลายสุดๆ เห็นไหมคะ หน้าตาเขาเปลี่ยนโฉมไปเลย คือเขาเป็นเหมือนกับอีกคนละรุ่นไปเลย Yaris Ativ คือสวยมากๆนะคะรุ่นนี้ คือ แล้วอีกอย่างรูปร่างเขาเนี่ยเกือบจะเทียบเท่ากับของตัวอัลติสด้วยซ้ำแต่ว่าตัวนี้เครื่องเขาจะเล็กกว่าหน่อย เครื่องเขาจะเป็นตัว 1.2 นะคะ เครื่อง 1,200 ปี 2024 แล้วที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะคะไมล์ 8,000 กว่าโลนะคะ ราคาอยู่ที่ 509,000 นะคะ คือถือว่า การันตีศูนย์ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบถ้วนทุกอย่างก็ถือว่า โอ้โห เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งก็คือเหมือนแบบมันทั้งใหม่อ่ะด้วยความใหม่ด้วยความไมล์น้อยนะคะประกันศูนย์ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นสบายใจได้มีปัญหาอะไรยังไงเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย นี่ก็ Vios ใช่ไหมคะ อ้าวนี่ Yaris Ativ เห็นไหมหน้ามันจะคล้ายๆกันไปหมดเลยYaris Ativ อ๋ออันนี้ก็คือรุ่นก่อนเปลี่ยนโฉม อันนี้รุ่นเปลี่ยนโฉมแล้วดูราคาต่างกันยังไง อันนี้ก็น่าสนใจ ไมล์อยู่แค่ 24,000 กว่าโล ราคา 369,000 นะคะ โอ้ปี 2021 อันนี้ก็น่าสนใจนะ เป็นตัว 1.2 Entry นะคะ Yaris Ativ แล้วก็สีก็ที่เคยคุยกันนะคะ ชอบมากกับสีนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ Sienta นะคะ เป็นรถที่ฮิตฮอตน่ารักนะคะ เห็นครั้งแรกก็รักแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ คือมันน่ารักจริงๆ แล้วก็เป็นตัว 1.5G นะคะ สไลด์ไฟฟ้าอยู่แค่ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ ก็จะมีปกติเนี่ย G กับ V จะต่างกันตรงที่ว่า V เนี่ยก็จะสไลด์ได้ 2 ฝั่งเลยประตูไฟฟ้า แต่นี่ถ้าเป็นตัว G ก็สไลด์ได้ข้างเดียว ราคาอยู่ที่ 29,000 นะคะ ปี 2018 ไมล์ไม่ได้เยอะนะคะ ไมล์อยู่ 79,000 กว่าโลนะคะแล้วก็มีกระบะปะปลายบ้างในสาขานี้ แต่จริงๆกระบะถามว่ามีให้เลือกเยอะไหม มีให้เลือกเยอะมากนะคะ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวตรงโน้นนะคะ ที่จอดอยู่ตรงโน้นก็มี ก็จะมีพวกสไตล์พวกเวลอสพวกอะไรยังไงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ถึงบอกไงว่าสาขาเนี่ยคัดแต่รถเด็ดๆเจ๋งๆมาจริงนะคะ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาก่อนก็ได้ว่าอยากได้รถคันแบบไหนอะไรยังไง รถจอดอยู่สาขาไหนนะคะ จริงๆรถเพชรยนต์เนี่ยก็สไตล์เกรด A บวกอยู่แล้วนะคะ จะจอดสาขาไหนอะไรยังไงก็เอาถนัดดีกว่า เอาที่เราสะดวกนะคะ สมมติว่าอยู่โซนเสรีไทยก็มาเสรีไทย อยู่โซนสุวินทวงศ์หรือว่าทาง8ริ้วหรืออะไรก็ไปตรงนู้นได้นะคะ ก็สอบถามทักกันเข้ามาก่อนเพราะว่ามีแอดมินตอบตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เชื่อได้เลยค่ะว่าถ้าใครเนี่ยสนใจรถมือสองเนี่ย เพชรยนต์เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยสบายใจเรื่องคุณภาพสินค้านะคะ สบายใจว่าบริษัทเพชรยนต์ไม่หนีหายไปไหนแน่นอนด้วยทุกที่ที่เราเปิดเป็นที่ดินของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อมั่นตรงจุดนั้นได้ด้วยนะคะ ก็ย้ำแล้วอีกทีนึงนะคะก่อนปิดคลิปทุกครั้งคุณแม่ก็ย้ำทุกครั้งนะคะว่าซื้อรถมือสองทั้งทีเชื่อแม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ